นี่คือคุกกี้ที่ชิ้นละแค่1แคลเองทุกคน และทั้งหมดนี้ทำมาจากไข่ขาว ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล รสชาติอร่อยมาก เอาจริงๆไม่แน่ใจว่าจะเรียกคุกกี้ได้ไหม คือมันจะเป็น feel เบาๆเหมือนเมอแรง แต่ว่าหน้าตาน้องเขาอาจจะมีความเกรียมกว่าหน่อย ยืนยันเลยว่าอร่อยมากจริงๆทุกคน พัดใช้ไข่ขาวครึ่งขวดนะคะ ประมาณ 200 ml ถ้าใครไม่ใช้ไข่ขาวขวดเนี่ย มันก็จะประมาณไข่ขาว 6 ฟอง ตีให้ขึ้นฟูแบบนี้ เติมกลิ่นวานิลา เกลือ เลมอน เพิ่มรสชาติหวานด้วยหญ้าหวาน อันนี้ก็ใส่ตามชอบได้เลย พัดใส่1ส่วน3ถ้วยตวงนะคะ ตอนทำเสร็จแล้วเนี่ยพัดแอบรู้สึกว่ามันหวานไปนิดนึง จริงๆใส่สัก1ส่วน4ถ้วยตวงหรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้ตามชอบเลยทุกคน ได้ออกมาเป็นครีมไข่ขาวตั้งยอดสวยเหมือนวิปครีม พัดใช้ที่บีบครีมในการทำน้องเป็นชิ้นๆให้ออกเป็นคุกกี้แบบนี้ทำออกมาได้ทั้งหมด 90 ชิ้น พัดอบตอนแรกเนี่ยไฟแรงไปนิดนึงตอนหลังนะคะ พัดก็เลยปรับมาเหลือประมาณ 120 องศา ใช้เวลาอบประมาณ 1 ชั่วโมงสารภาพกับทุกคนเลยนะคะว่าเรื่องตั้งเตาอบเนี่ยพัดยังไม่แน่ใจว่ามันจะเท่าไหร่เป๊ะๆแอบทำมั่วๆมาแต่ว่าก็ประมาณนี้แหละทุกคน แต่สิ่งที่ได้แน่นอนนะคะ คือตอนอบเนี่ยมันหอมมาก หอมแบบที่ใครเดินผ่านก็คือต้องทัก ออกมาหน้าตาน่ากินสุดๆ กรอบเบาฟูเป็นคุกกี้ที่แคลต่ำมากจริงๆ เพราะว่ามันคือไข่ขาวโปรตีนจุกมาก ใครที่โปรตีนขาดอยากหาขนมกินระหว่างวัน แทนที่จะต้องกินไข่ขาวหลายๆฟอง ลองเอามา adapt เป็นเมนูนี้กันค่ะ ตอนนี้นะคะพัดเปิดคอร์สวางแผนอาหาร ไม่ว่าคุณจะลดไขมันแบบไหน มีไลฟ์สไตล์ยังไง ตารางออกกำลังกายเป็นแบบไหน พัดบอกหมดเลยว่าคุณจะต้องกินอะไรเท่าไหร่ หลายคนที่ไขมันไม่ลงเนี่ยเพราะอาจจะแค่ขาดแผนดีๆสักแผน เพียงแค่คุณรู้ว่าคุณต้องกินอะไรเท่าไหร่ ก็ลดสำเร็จไปแล้วเกินครึ่ง คอร์สนี้ราคาหลักร้อยก็เริ่มต้นลดไขมันได้แล้วค่ะ ใครสนใจนะคะ ทักมาได้เลยเดี๋ยวให้น้องแอดมินส่งรายละเอียดให้ค่ะ